มีคนคอมเมนต์ให้ผมลองกินหมูกระทะเยอะมาก ผมอยู่ที่ saemaeul ไปลองกันครับ เนื้อย่างแบบนี้ได้ไหมครับ นุ่มมากครับ เมนูใหม่ กัลบิซัล อันนี้เป็น original อันนี้เป็น soy sauce อันนี้พรีเมียมมาก มาจากออสเตรเลียครับ เนื้อนุ่มมาก ละลายในปาก กลิ่นหอม เข้ากันดีมาก พิซซ่าเกาหลีครับ เป็นซีฟู้ดครับ โอ้ จับแช่ อร่อยมาก ไข่ตุ๋นชีส มีชีสเยอะมาก อันนี้กัลบิซัล soy sauce ครับ ฉ่ำมาก ใส่ชาโตบากิน ใส่กัลบิซัล หัวหอม พริก กิมจิ แล้วก็กระเทียม ไปครับ คำโตๆ นุ่มมาก โว้ว น่ากินมาก อันนี้เป็น soy sauce ครับ หอมมาก Amazing เข้มข้นมากครับ นุ่มๆ ว้าว กินกับซอสซัมจัง กินอย่างเดียวอร่อย แต่กินกับซัมจังอร่อยมากกว่าครับ firasmakk ซอส เสร็จแล้วครับ หอมมาก นุ่มฉ่ำ อร่อยมาก ว้าว
ใครอยากกินปิ้งย่างเกาหลีแท้ๆ
มาลองเลยครับที่ saemaeul.